Heavy Tap ต้องใช้อะไรอะอ๋อต้อง repair room ก่อนคือตรงไหนอะมิสเตอร์มิสเตอร์คิวคือคนไหนอะ
ไม่รู้
มิสเตอร์คิวไอวอนัสรูมแอดเดรสที่วอนัสไอแลนด์
อืมถ้าเราอยากไปเหมืองทะเลทรายเราต้องยัดเงินแล้วพี่
ใช่เป้าหมายต่อไปของเรา
อ๋อ
ฉันอยากจะซื้อฟักทองจากเธอน่ะแคโรไลน์
เชนเอ้ยฉันฉันสนุกมากที่ได้ส่งจดหมายหานายก็เลยเอาอาหารไปด้วยอ่ะขอบคุณครับ
นี่แต่นี้คุ้มมากเลยนะเอามายี่สิบห้าอันไปแลกกับเงินสองร้อย
ฉันอยากได้ฟักทอง
หึ
เขาได้ฟักทอง
ใช่ฟักทอง
ใครเอานะพี่แคโรไลน์วะ
ใช่แคโรไลน์เดี๋ยวเอาผลไม้เอ้ยเอาผักพืชผักสวนครัวสีทองไปบริจาคหน่อย
อืม
ต้องการดาวทองปะ
ดาวทองพี่เออไอมะเขือม่วงเอาไปให้หมดเลยได้เลยพี่เพราะว่ามันไม่ต้องบริจาค bundle ดาวทองของมะเขือม่วง
มะเขือม่วงดาวทองใช่ไหมสิบเอ็ดอัน
ไอ้นี่ green bean ก็เป็น
บล็อกช้อยอะเอาไปแล้วปะ
bok choy bok choy เอาไปด้วยเลยก็ได้พี่ไม่เป็น
แล้วเบอร์เบอร์รี่อะ
ลาดิด เบอร์รี่เบอร์รี่ไม่ได้พี่เบอร์รี่เป็น vegetable เอเป็น fruit อะมันไม่นับ
ฟักทองเอาไปบริจาคเอ้ยเอาไปให้ฟักทองดาวทองเอาไปได้ไหม
ฟักทองดาวทองเหมือนจะต้องนะพี่ห้าอันอะถึงห้าอย่างหนูจำได้ว่ามันยังไม่ถึง
ฟักทองดาวทองห้าอันข้าวโพดห้าอัน
ใช่แต่หนูจำได้มันมีไม่พอ
พี่เอาข้าวโพดไปไปสี่อันนะให้มันเหลือห้า
ข้าวโพดมันเป็นผักเปล่าพี่
ครับ ไม่รู้เดี๋ยวลองดู
อ้าวมันมีเขียแหกเขียนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ลองเอาไปดูก่อน
อ๋อเป็นพี่เป็นโอ้ยแล้วตอนนี้ข้าวโพดมีครบห้าแล้วเหรออ๋อโอเค
มี quest อีกแล้วกำจัดสไลม์สีแดงสี่ตัวเงินห้าร้อยบาทโคตรคุ้มคุ้มจัดไปจัดการสไลม์ดีกว่า อ่าฝากอาหาของทองไปอีกอันหนึ่งได้ปะขาดแค่สอง ขาดอีกสองอันของทอง
สองอันเหรอพี่
ใช่
ได้มันจัดการให้
ฟักทองให้แคโรไลน์แคโรไลน์แคโรไลน์
รดน้ำต้นไม้แป๊บ
ใช่แคโรไลน์บ้านนี้แหละ เอ้า
อ๋อ
นะแคโรไลน์หายไปไหนอะ
อ้าวไม่ได้อยู่ในบ้านเหรอพี่
นี่เข้ามาตั้งแต่เช้าเลยนะแต่ไม่เจอแคโรไลน์
แคโรไลน์หนีออกจากบ้าน
จบแล้ว ไปหาโรบินเอาไม้ไปให้แล้วก็ ไปลงเหมืองต่อ
แมวอดน้ำตาย
ไม่เจอ ไม่นะแมว แมวต้องเสียสละอะไร
<laughs> ปัญหาคือมันไม่ตายไงพี่
จริง
แล้วพี่เจอแคโรไลน์ยัง อ๋ออาบิเกลสวัสดี
อาบิเกลคุยไปแล้ว
อ๋อมันต้องเก็บผลเก็บให้ได้ดาวทองยี่สิบห้าด้วยโอ้ my god ข้าวโพดทันหรือเปล่า หนูเจอแคโรไลน์แล้วพี่
ไปไหน
อ๋อเหรอ
ฮะ
ฮะ
อ๋อต้องรวบรวมวูด ไม่ได้ให้วูดต้องรวบรวมวูด
ปกติมันจะไม่พูดคุยนี่ถ้าพูดไปแล้วมันจะไม่คุยต่อนี่นะ ทำไมสแปมคุยเรื่อยๆเลยวะ ถ้ารวบรวมวูดก็ตัดหน้าบ้านโรบินก็จบแล้วป่ะพี่
ใช่แต่พี่ไม่ได้เอาไอ้นี่มาแคโรไลน์อยู่อยู่ไหนนะ
แคโรไลน์อยู่ในบ้านแต่เดินออกนอกบ้านมาแล้ว
อ้าว พี่ไม่ได้เอา นี่มาดิ ขวาน
แม่ยืมนะพี่น่าจะโยนไม่ได้ เอ้ยตัดอีกต้นเดียวครบแล้ว
เอ ขวา
ต้นไม้แถวนี้มันไปไหนหมดอะอ๋อเพิ่งตัดจนเฮี้ยนไป
ใช่
ไม่น่าไม่มีต้นไม้ตัด
เคโรไลน์ เฮ้ยเอาไปเกียวแปดดวงแล้ว แคโรไลน์
ผ่านแล้ว
แคโรไลน์
Talk to Robin ได้โปรดอยู่บ้าน
แคโรไลน์จะไปไหนได้อะ
เย่
สรุปก็คือจะไปลงเหมืองหรือยังไม่ลงรับ quest ไปยังอะ quest กันดีมาก
ไม่พี่
quest ค่าสลามแดง
โอเซบาสยาเซบาสยาเซบาส เอา แล้วเราก็มาเดินทางเดียวกันเนี่ยนะ
อืม
พี่คุยกับไก่ยังอะ
ยัง
โอเคหนูแล้วหนูต้องทำอะไร เดจาวู the step before เร็วกว่านี้อีก เขามีแต่คนแบบ เขามีแต่คนแบบว่าทำทำลงเหมือนทะเลสอทะเลทรายก่อนได้ไอ้คาร์ด
อืม
คาร์ดวาร์ปเรานี่ <laughs> ได้คาร์ดวาร์ปก่อนไปเหมืองทะเลทรายสุดยอดไปเลยพี่ชาย
มันเป็นสัจธรรมของโลกใบนี้ไปแล้วไงไงล่ะ พวกเราเป็นอ่าผู้มาก่อนการ
มาก่อนการเกิน หนูเจอแล้ว หนูบอกเลยหนูเป็นนักเลี้ยงนักเลี้ยงสัตว์มือฉมัง อุ้ย
นะ
มีลูกไก่เกิด ชื่อ
สวย
กอ กอริลลาเขียนไงพี่
อืมเขียนภาษาไทยเลย เขียนอะไรปะภาษาไทย
เออกิลด้าก็ได้อะ
โรบินอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้าน
ออกไปแล้วอ่ะพี่เข้าไปอยู่ในบ้านไม่เห็นเลย อะไรคือไปหาโรบินโรบินไม่อยู่ไปหา ไปหาแครายแครายไม่อยู่
ไม่มีใครอยากเจอพี่
อืมก็อาจจะจริงเอ๊ะ โรบิน นะ เนาะ ไม่คุยกับโรบินเราโรบินไม่เห็นจะ activate quest เลย
เอ้ยมันยังบั๊กมันยังใช้บั๊กได้อยู่
ฮะ คนที่พี่คุยเมื่อกี้ไม่ใช่โรบินเหรอ โรบิน อยู่ไหนอะโรบิน
นี่มันยังใช้บั๊กได้อยู่พี่เดี๋ยววันสุดท้ายของฤดูกาลหนูต้อง จัดแหละ
อืม
พี่งงบั๊กอะไรวะ
บักอะไรไม่รู้
มันไม่ใช่บั๊กของพี่มันมันเป็นการเกรียนมากกว่าปกติอะโซอะเมื่อก่อนอะสมัยก่อนมันจะเราจะสามารถดึงเฮออกจาก ไอตัวที่เราทำหญ้าได้พี่แต่ว่าตอนหลังอะมันเขาไม่ยอมให้ดึงเพราะว่ามันเหมือนแบบมันก็ควรอยู่ในนั้นตลอดไปใช่ไหมพี่
นะฮะ
หนูเลยโกงโดยการที่แบบว่า เออ หยิบจากที่ให้อาหารอะ
อ่าฮะ
แบบตอนที่แบบมันยังไม่เต็มหยิบไปเรื่อยๆอะเพื่อจะได้ฟาร์มเฮได้แบบไม่มีจำกัดอะ เรียกว่าโกงไหมไม่น่าได้ไม่น่าไม่มันไม่เรียกว่านาโกงเขาเรียกว่าเทคนิค
โอเคเลย เป็นเรียกว่าเทคนิค
เทคนิค
อ่าอย่าเพิ่งเข้าห้องนะ
เราจะได้ไม่ต้องโดนป้ามานีสูบตังค์
ป้ามานีเป็นลูกแมวเหมียว ให้ห้าร้อย
พี่ทำไรอ๋อ
เอาของมาให้ออนไลน์ เดี๋ยวเก็บเกี่ยวดาวทอง อันเนี้ยน่าจะยากสุดละ
ไม่ยากพี่ถ้าถ้าข้าวโพดมันโตทันนะนะ
พี่ว่าทันอีกตั้งสิบวัน เดี๋ยวต้องไปสุ่มกระชับปองสีแดงมาแล้วปะ
ยังเลยพี่พี่พี่เอาพี่เอาพี่มีตั๋ว
กดทิกเก็ต มี
ไม่เอาไปสุ่มดีไม่เอาไปนี่มันไม่ได้สุ่มอ่ะพี่มันเป็นรายการให้เห็นเลยว่าอะไรต่อไปอ่ะ
อะไรนะ สรุปวันนี้จะไปลงเหมืองก็ไม่ได้ลง
ไม่ได้ลง
เดี๋ยว
ไม่รู้หนูไม่ได้พูดว่าหนูจะลง
อืมไม่ไม่พี่จะไปฆ่าสลาม
<chuckles> ค่าพวกนี้พี่
ใช่ ฉันต้องพรุ่งนี้แล้ว เตรียมอาหารไว้ในตัวให้พร้อม เราต้องการเงินใช่ไหม
ฮะ
งั้นเราต้องเอาไปขายบ้างแล้วล่ะ
ถ้าเราถ้าเราอยากไปทะเลทรายเราก็ต้องต้องใช้เงินนะพี่
งั้นพี่เอาแร่คอส คอส คอสไฟไปขายนิดนึง
ค่ะพี่
เพชรขายหนึ่งก้อน อะควาสองเอเมอรัล แหวนเอาไปขายเลยนะกัน มีดนักล่าสลาม อืม
ตรงนี้ โอเค
น่าจะได้เงินมานิดหน่อย
นิดหน่อย หนูนึกว่าพี่จะพูดว่าเราจะรวย
อืมมันยังรวยไม่พอเลยถ้าจะไป ที่นู่น
ทะเลทรายเราก็จะได้ฟาร์มอิริเดียมแบบอิ่มๆแล้วพี่แต่เราก็ควร ขึ้นขั้นทองแล้วหรือเปล่า
ใช่
ไม่จำเป็นนะตอนหนูไปลงมัน copper
ไม่มีอะไรที่เอาไปขายได้อีกบ้าง ไข่เหรอ
ไข่ดาวม่วงขายไปบ้างก็ได้พี่เหลือไว้สักฟองสองฟอง
แต่นี่คือพลังงานใช้ไม่คุ้มเลย
เดี๋ยวนะเที่ยงคืนแล้วเหรอ
ใช่ เห็ดเห็ดเราขายแล้วนี่ใช่ปะ
เที่ยงคืนแล้วพี่ นี่พี่วันนี้เราจะรวยพี่เห็นของที่หนูถือถูกเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็น
รู้เลย
ที่จริงเราไปคราฟที่นี่เห็ดเพิ่มก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยไปติดตั้งพวกนี้กัน
อ๋อ
ก็มีไม้เยอะอยู่ดี จะได้มีเห็ดทีละเยอะ เราจะร่ำรวย
เราจะรวยจริงๆใช่ไหมพี่ โอเค อมเมื่อกี้เห็นอยู่นอกบ้านทำไมมาอยู่บนเตียง
ฮะ
แมว
มาแล้ว ว้าว ร่ำรวย
ว้าวเรารวยแล้วพี่
จริงแต่จริงๆถ้าหากเราตกปลาเราน่าจะรวยกว่านี้
ใช่ เพราะว่าพี่ต้องเป็นคนตก
แต่ช่วงนี้ปลามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีจดหมายมา
พรุ่งนี้ก็มีแดด
โอ้ได้เงินมาห้าร้อยบาท
วันนี้ซวย
เมื่อกี้มีจดหมายเลยวันนี้สองทุ่ม ดูไม่ทัน แต่เมื่อกี้เก็บเกี่ยวได้ได้ดาวทองปะ
ฮะ
เมื่อกี้เก็บเกี่ยวได้ดาวทองบ้างปะ
ได้แล้วเหรอ
ไม่ quest ขึ้นปะ เก้าทับยี่สิบห้าอยู่เลย
เก้าทับยี่ห้า
นี่ไงอันนี้เห็ด
โอ้โห โอเคโชคโชคไม่อยู่กับหนูจริงๆด้วยไม่มีดาวทองเลยสักอันเดียว
อ้าว ไม่งั้น ฮาร์ดวูด ฮาร์ดวูดสิบ แล้วก็มอสสิบ
พี่ไปตรงป่าข้างล่างอ่ะน่าจะเข้าได้แล้วมั้ง
มันจะมีเห็ด ทอง อืม
ขวานพี่น่าจะสับสับ hardwood ขาดแล้วนี่
ใช่สับขาดแล้ว
ลงไปป่าข้างล่างอ่ะข้างข้างซ้ายอ่ะ มันจะมีที่ฟาร์ม hardwood อยู่ถ้ามันไม่เปลี่ยนอะนะ
ใช่ยังไงยังไงก็จะจะไปหาสลามแบบนี้นิดหน่อยเดี๋ยว เดี๋ยวไป
ไหนจะแมว body block ไหนจะไม้ต้นไม้
หาพูดกัน
body block โอ้โห
น้องต้องเข้าใจสัจธรรมชีวิตนะ ตรงไหนนะ
เจอแล้ว
อยู่ในสวนเราหรืออะไร
ข้างนอกพี่ข้างล่างข้างๆป้ามานีมีลูกแมวเหมียว
โอเค ฮาร์ดวูดเต็มหมดเลย ในบ้านเราจริงก็มีเยอะนะฮาร์ดวูด
มีเยอะอยู่แต่ว่าเราต้องเคลียร์ฟาร์มไหมหนูยังไม่ได้เคลียร์เลยหนูเคลียร์แต่ข้างๆข้างล่าง ไม่ได้
พี่กำลังไล่เคลียร์
เคลียร์ข้างๆเลย
นะ
รู้สึกข้างๆมันเยอะเกินไป
เตียงข้างเราก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรวะ
เดี๋ยวก็ได้ใช้
ทำฟาร์มเสร็จนะ
ใช่หนูจะเลี้ยงวัวกับหมูไว้ฝั่งนั้นอะ
โอ๊กเรซินยังไม่ได้เลย แต่ไม่รีบหรอก
ถ้าพี่ลงมาข้างล่างพี่จะเห็นว่าเอ้ยมันมันมันดูโล่งเตียนจังเลยใช่หนูเคลียร์
ใช่พี่เห็นแล้ว ทำดีมาก ฮาร์ดวูดไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรใช่ไหม
เออมันเอาไว้คราฟของได้พี่แต่ว่าพี่เอาไปใส่ bundle ก่อน
ใช่แล้วนี่
ใส่แล้วเหรอ
ใช่
เพราะมันมันคราฟของได้มันจะไม่ได้มันคราฟอะไรบ้าง
งั้นพี่เอาไปคาเป็นที่เก็บเห็ดนะ
เนี่ยพี่อยากทำอยากทำโรงไวน์วะล่ะแต่มันต้องใช้โอ๊กเรซินอะ
อืมยิ่งยิ่งอยู่ใกล้กับต้นไม้ป่าประสิทธิภาพยิ่งเห็นทรงเพาะเห็ด
ไกลจังว่า
อืม
เราสามารถวาร์ปโดยไม่ต้องเดินได้ไหมขี้เกียจจัง
ได้
แต่เราต้องรวยก่อน
ใช่
สุดยอดเลยพี่ทุกอย่างใต้ปัญหาได้เงิน
นั่นบอกว่าอยู่ใกล้ต้นไม้ป่ายิ่งเห็นผล
เฮ้ยเซบาสอยู่ไหนอะ
อืม
เซบาสมันกำลังจะบอกว่าเส้นทางของเราไม่มีวันบรรจบกันแน่ๆสภาพนี้
ใช่ละ
<laughs> หาไม่เจอ
เราต้องทำใจ
เออ
เส้นทางนะมันไปจบกันยาก
มันบุ๋งบุ๋งแต่บุ๋งบุ๋งตกได้ตกได้ขยะแสดงว่าขยะมีลมหายใจ
เห็ดมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง
กินพี่
โอเคเลย
ปลาคาร์ฟดาวทอง
แล้วก็
Perfecto
เอาว่าน้องสาว Evolution แล้วสินะโอเคเอานี้ใส่ลงไป
โอ้โหปลากระกล่องมันอยู่ใกล้กัน
อ่ะเอาไปเกลไปทำอะไรแถวบ้านเรา
พี่เห็นเซบาสบอกหนูด้วยนะ
วันนี้ทรงผมดูดีนี่ไปทำอะไรไปไปอะไรทำแปลกใหม่มาหรือเปล่าอ่าไม่ใช่วันนี้ใส่หมวกนะอาบิเกลอยู่ไหนอะ
โอเคปลาคาร์ฟมีหน้าไม่ดิ้นโซน่าด็อบบ๊อบเบอร์
อันนี้ปลาขาวขายแค่สองแค่สองตัวนะรู้ป่ะ
อืม
แซนฟิชกับกับวูดชิป
อืมซึ่ง
จุดเทเลไซ
สองหมื่นแล้วพี่บริจาคได้อีกเปล่าเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
เงินหาใหม่ได้พี่เงินหาใหม่ได้
พวกของที่อยู่ในเหมืองเนี่ยมันขายได้ราคาดีไหมนะ
พี่ขายไอ้พวกปลาดาวม่วงที่มันมีหลายตัวไปก็ได้พี่ให้มันเหลือตัวหนึ่ง
จัดการเลย
แต่หนูอยู่นอกบ้านพี่
นี่อยู่ในเมือง
พี่อยู่ในเมือง
นี่อยู่ในเมืองมาล่าสลัมแดงอยู่
อ๋อหนูอยู่ข้างหน้าพี่อ่ะ
นั่นแหละ
อยู่หน้าเมืองตกปลาอยู่
โอเคชิวๆไม่เจอสลามเลยอะคืออะไรอ๋อข้างข้าว
นั่นคือสลามสิ่งมีชีวิตแบบพิเศษรูปร่างของมันมีลักษณะเป็นคล้ายๆหยดน้ำ
สลามพามสลามไว้ทำของสล็อตของปุ๊บ
อุ้ยร้านเมาเบสดาวเงินดาวเงินเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย
Perfecto ว้าวดาวทอง
นี่ได้ละหนึ่งทำไมวันที่ต้องการหามันถึงมายากเย็นขนาดนี้เจ้าสลาม
อ๋ออันนี้ตายหรือยังเนี่ย <coughs> ไม่ขยับเลย
น่าจะตายแล้ว
นี่ไงปลาคาร์ฟไม่ดื้อไม่สน
สวัสดีครับสองทับสี่แล้ว
เย่ริเวอร์เจลลี่อ๋อ
ถ้าเควสเป็นกำจัดค้างคาวน่าจะ easy กว่านี้
โอ้โหเอาระหว่างหนูกับพี่ใครเรียกค้างคาวบ่อยกว่ากันนะ
พี่เนี่ยเจอแล้วสิบกว่าตัวกัน
หวังว่าจะไม่มีปลาที่แรงๆมาเอาไม่อยู่เมื่อไหร่แถบความยาวของบาร์หนูมันจะเพิ่มขึ้นหนูรู้สึกว่ามันไม่เห็นยาวขึ้นเลย
เออพี่ก็ไม่ได้มันก็ไม่ยาวขึ้นนั่นนะแต่ว่ามันแค่แบบว่าจะนิ่งขึ้นเฉยๆปลา
หรอ
แต่ก่อนพวกปลาคาร์ฟอะไรพวกนี้มันจะไม่ค่อยนิ่งใช่ปะแต่นี้เริ่มนิ่งมากนี่ใกล้เสร็จละอ๋อเดี๋ยวครับรอเลยเดวิสเหรอ
เดี๋ยวก่อนเซบาสอยู่บ้านหรือยังเนี่ยปรากฏบ้านล็อกแล้วบ้านปิดสองทุ่มนั่นไง
เดวิสอยู่ที่ร้านเหล้าหรือเปล่า
เอื้อเซบาสเตียน
นะ นะเดวิสสวัสดี
นี่ไงเจอแล้ว
รับไปเลยห้าร้อยบาท
ชอบเทศกาล Evil Spirit ที่สุดโอเค
อืม
เซบาสบอกว่างั้น
เป็นถึงแพง อ๋อนึกว่าน้องชอบ
โอ้ my god ห้าพันไหมพี่
เอาเลย
เอาหนึ่งหมื่นด้วยเปล่าแล้วเราก็จะเหลือเจ็ดพัน
ได้ได้เอาไปเลย
อุ้ยนี่ไงสายล่อฟ้า
พวกพวกของมอนนี่มันขายได้ราคาเท่าไหร่หรอ
หนูว่าของมอนบางอย่างมันอย่างไอ้พวกก้อนสลามหนูว่าขายไม่ค่อยคุ้มอะ
อืม
ขายได้บาทเดียวเปล่า
ฮะดูได้ไงขายได้บาทเดียว
หนูคิดไปเองหรือเปล่าว่าพี่สว่างกว่าหนูอะ
อืมไม่น่าคิดเอง
ทำไมอะ
ไม่หรอกมันสว่างพอกันนี่แหละ
ทำไมพี่สว่างกว่าไม่บอกน้องพี่พี่หิวแสงอะ
เดี๋ยวพี่ลองเอา ใช่พี่หิวแสงนั่นแหละ
สุดยอดไปเลยหนูว่า
เออลองเอาไปขายดูเนี่ย
<laughs>
เราไปตั้งอะไรตรงนั้นนะ
เขาเรียกว่าจะได้เห็นแบบชัดๆหนูขายปลาทั้งหมดเลยนะพี่ดาวเงินดาวทองไม่สนเลย
ได้ อืม ลองดูว่าราคาคุ้มค่าไหม
หนูได้โซน่าบอมเบอร์มาด้วย
เก็บไว้มันก็เยอะ ไม่ต้องห่วงพี่ระเบิดทิ้งไปแล้ว
อุ้ย
เผาแร่ เผาแร่ไว้แล้วก็นอน
ได้เวลานอนแล้วครับเชฟ
ได้เลยครับเชฟ คุยกับไก่แล้วใช่ไหมเชฟ
คุยแล้วถึงจะถึงยังไม่คุยคุยป่านนี้มันก็ไม่คุยแล้วพี่
<chuckles>
ว้าวอยู่เยอะกับมีเงินหมื่นครั้งอันต่อไปอันสุดท้ายแล้วพี่
โซล่า
bundle เงินอะที่จะไปทะเลทราย
เออนี่ไงโซล่าขายได้ตั้ง สี่สิบ บาท
อืม
วอยขายได้ ห้าสิบ
อืม
สลามขายได้ ห้า บาท แล้วก็แบตติ้งได้ สิบห้า
หนูว่าเก็บไว้ค้าของดีกว่า ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับ ก็อย่าลืมไปสนับสนุนผู้พัฒนาด้วยก็คือไปซื้อเกมเขานั่นแหละ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าผม ปุ้ย